งานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม DSIT คือศูนย์กลางที่รวบรวมกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นศูนย์สร้างความร่วมมือ MOU กับองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ เป็นศูนย์เสริมกิจกรรม การอบรม และสัมมนาให้ผู้เรียนในด้าน Soft Skill และ Hard Skill เป็นศูนย์สรรหาและคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มภาคีที่เข้าร่วม นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนวิชาเอกที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และองค์กรภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ เป้าหมายของงานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เราจะพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง นวัตกรรมการบริหารจัดการฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ และแบบวัดในการประเมินสมรรถนะการใช้ความรู้และทักษะในชีวิตจริง และนี่คือผลงานของหน่วยงานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม DSIT